ในจังหวะที่ผมเลือกตัวอยู่เนี่ยผมก็ตัดสินใจเลือกเป็นซิปมานะครับผมตัวไม่โคตรอ้วนเลยว่ะและประเด็นตอนนี้ผมกดเจอให้ดิงดิงดอยโฮ หลังจากที่เข้าเกมมาเนี่ยผมก็พิมพ์ทักทายศัตรูไปว่า
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาทักทายศัตรูแบบ
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
โอ้โหไอ้นี่ละแชร์แมนซะด้วยในจังหวะนี้นะครับยอนกำลังสู้กับเอลสูผมก็เลยเข้ามาช่วยแบบ
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
ในจังหวะนี้นะครับผมเจอเตียวเส้นยืนอยู่คนเดียวผมก็เลยเข้ามา
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
โอ้โหแล้วเดินเป็นเพื่อนกับกูเลยในจังหวะนี้ที่ผมเห็นฟอร์เรนอยู่เลนกลางผมก็เลยพิมพ์ทักทายไปว่าว่าไงให้ดิงดิงดอยโฮในจังหวะนี้นะครับผมได้อมยอนเข้ามาเปิดไฟนะครับผมแล้วผมก็ทำการ
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
ในจังหวะนี้นะครับผมไม่รอช้าที่จะกิ้งเข้าไปใส่ แล้วผมก็ทำการ
เวลากูเข้ามาโยกอะใส่สะโพกโยกย้าย
ผมบอกเลยว่า ลมคุยกับล่างก็ม่วงในจังหวะนี้นะครับผมโดนไล่มาสามตัวผมก็เลยตัดสินใจ
เวลากูเข้ามาโยก